สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามา ใช้แอปพลิเคชัน webull กันหน่อยนะครับ ตามที่บอกไว้จากคลิปก่อนหน้านะครับ หากใครยังไม่ได้ดูนะครับการเปรียบเทียบโบรกเกอร์ใหญ่นะครับ 3 เจ้านะครับ InnovestX webull แล้วก็ Dime นะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นก่อนได้นะครับ ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาใช้งาน webull กันนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่การสมัครนะครับ แล้วก็เข้าไปใช้งานแอปพลิเคชัน webull แบบคร่าวๆนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ ฝากเงินยังไง ซื้อขายหุ้นยังไงนะครับ รวมถึงฟังก์ชันที่น่าสนใจของ webull นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนเข้ากันมากันที่ App Store ของระบบที่เพื่อนๆใช้นะครับ ถ้าเป็น iOS ก็เข้าไปที่ App Store นะครับ ถ้าเป็น Android ก็เข้ามาที่ Google Play นะครับ แล้วก็โหลดแอปที่มีชื่อว่า webull นะครับ นะครับ โหลดแอป webull เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นแอปหน้าตาสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีรูปพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้นะครับ จากนั้นพอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดเข้าไปที่แอปพลิเคชันนั้นอ้อลืมบอกไปนะครับ ใครที่ ยังไม่ได้โหลดนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆกดลิงก์ตรงนั้นเพื่อดาวน์โหลดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเข้าไปที่ App Store ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ พอกดโหลดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี webull มาก่อนนะครับ ให้กด Sign up นะครับ แล้วก็มันจะมี Sign up ได้ 2 แบบนะครับ แบบ ใช้เบอร์มือถือของเรา หรือจะใช้อีเมลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ พอเรา sign up เสร็จปุ๊บก็ใส่อีเมลเนาะ แล้วก็กดติ๊กนะครับ ยอมรับนะฮะในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะครับ อาจจะไม่เห็นนะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวเนาะ มันจะไม่โชว์นะครับ เรา sign up โดยเบอร์โทรเราหรือว่า อีเมลก็ได้นะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราได้มาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มาล็อกอินนะครับ หรือพอ sign up เสร็จปุ๊บเขาก็จะล็อกอินให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้เดี๋ยวผมล็อกอินก่อนนะครับนะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าจอตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าจอหลักนะครับ ก็จะโชว์รูปแบบข้อมูลประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีแท็บแรกนะครับ จะเป็น watchlist นะครับ แท็บที่ 2 ก็จะเป็น market นะ แท็บที่ 3 ก็จะเป็น open account นะครับ ใช้สำหรับการเปิดบัญชีนะครับ และถ้าเปิดบัญชีสำเร็จเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปเป็นเมนูเทรดนั่นเองนะครับ เมนูที่ 4 ก็จะเป็น new นะครับ แล้วก็เมนูที่ 5 ก็จะเป็นเมนูนะครับอ่ะก่อนอื่นเรามาเปลี่ยนภาษากันหน่อยนะครับ อ่ะเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ เข้ามาที่ general นะฮะทุกคน พอคลิก general เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เปลี่ยน language เป็นไทยนะฮะอ่ะทีนี้นะครับ เมนูหลาย ๆ อันก็จะกลายเป็นไทยแล้วนะครับ แต่ webull เนี่ยเขาก็ยังไม่เป็นภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบนะครับ ยังมีบางส่วนที่ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเราเทรดเนี่ยเราอาจจะต้องแบบมี skill นิดนึงนะครับในการอ่านเมนูภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็ใช้ไม่ยากนะครับทุกคนใช้ง่ายนะครับ มาในส่วนของ watchlist อันแรกนะครับ มันก็จะโชว์สิ่งที่เรา watchlist ไว้นะฮะ หากเราต้องการเพิ่มนะครับ เราก็พิมพ์ไปนะครับ สมมุติเราอยากจะเพิ่มหุ้นอย่าง Eli Lilly นะครับ ก็จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านขวามือนะครับ ให้ติ๊กถูกไปนะครับ เนี่ยเขาก็จะ add เข้าไปใน portfolio ของเราแล้วนะครับ เนี่ยก็จะมาโชว์ Lilly นะครับ และ ตรงมุมขวาบนนะครับที่เป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับ สามารถตั้งค่าได้นะครับ เราจะให้เขาโชว์แบบไหนนะครับ โชว์แบบ เปอร์เซ็นต์ไว้ด้านบนนะครับ หรือว่าโชว์เป็นแบบ A ถึง Z นะหรือโชว์เป็นแบบชื่อเฉยๆ หรือโชว์เป็นแบบ symbol นะครับ เราจะเป็นโลโก้มาด้วยไหมหรือเอาแค่ชื่อนะฮะ แล้วก็ display นะครับ จะให้โชว์อะไร price นะครับ โชว์เป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าจะโชว์เป็นราคานะครับ แล้วก็สามารถจัดเรียงได้ด้วยนะครับ จะเอา หุ้นตัวที่บวกไว้ข้างบน เอาหุ้นตัวที่ลบไว้ข้างล่าง หรือเอาหุ้นที่ลบไว้ข้างบน เอาบวกไว้ข้างล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะให้มีแอนิเมชันไหมนะครับ ถ้าให้มีแอนิเมชันเวลาหุ้นมีการเปลี่ยนแปลงตอนเปิดตลาดก็จะมีกระพริบกระพริบขึ้นมานะครับ แต่ไม่มีก็ได้นะครับ เพราะยิ่งเรา watch list เยอะเนาะ พอมันแอนิเมชันเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้แอปหน่วงๆไปบ้างนะครับ แล้วก็ refresh frequency นะครับ ให้เราติ๊กแบบ real time นะครับ ราคาก็จะลิงก์กับตลาดแบบ real time นะครับ แต่หากเราอยาก delay หน่อยนึงนะครับ ก็สามารถติ๊กได้นะครับ 5 วิ 10 วิ 30 วิ ก็ได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้ในส่วนของการตั้งค่าอย่างแรกนะครับ อ่ะพอเรา watch list เสร็จแล้วปุ๊บผมเพิ่มให้มันเยอะๆหน่อยนะครับBerkshire กดไปนะครับ Roche Amazon กดไปนะครับ CVX หลุย ASML นะกดไปให้หมดนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเยอะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถซอสได้ด้วยนะครับ เอาเฉพาะตัวที่บวกขึ้นข้างบน เอาตัวที่ลบ ขึ้นด้านบนก็ได้นะครับ เนี่ยก็จะโชว์แบบนี้นะฮะทีนี้นะครับหากเราอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดของหุ้นตัวนั้นนะครับ อันนี้กรณีที่เรายังไม่ได้เปิดบัญชีนะเราลงมาดูเมนูแรกกันก่อนนะครับ นะครับ สมมุติเราอยากจะดูหุ้นอย่าง CVX นะครับเนี่ยเขาก็จะมีกราฟโชว์ให้นะฮะ แล้วก็ Indicator นะครับ กดตรงไหนนะ Indicator ก็จะอยู่ในส่วนของสี่เหลี่ยมด้านล่างนะครับ ก็จะมี Indicator ให้เลือกนะฮะเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันครับ เราไปกันที่ การเปิดบัญชีก่อนดีกว่านะครับ นะครับ กดตรงเมนูตรงกลางนะครับ Open Account นะฮะ พอกด Open Account ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีขั้นตอนให้เราได้ทำนะครับ เขาก็จะอธิบายนะครับ มีการเปิดบัญชี มีการฝากเงิน มีการซื้อขายนะครับ ข้อดีของ webull นะครับ ซื้อขายได้ทั้ง ETF แล้วก็ Index Option นะครับของอเมริกา ไม่มีขั้นต่ำ เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะเราก็กดเปิดบัญชีไปนะครับ พอกดเปิดบัญชีปุ๊บนะครับ ให้เราใส่เลขบัตรประชาชนของเรานะครับ กดปุ๊บนะครับ กดไปต่อนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมได้เปิดบัญชีไว้แล้วนะฮะ มันก็เลยขึ้นเลขประจำตัวนี้เนี่ยมีการสมัครแล้วนะฮะ ดังนั้นผมจะสาธิตให้ทุกคนดูต่อไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นคลิปที่เป็นแบบ webull เขาได้ทำภาพไว้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายตรงนั้นเพิ่มไปที่ webull Thailand นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยเข้าสู่การลงทะเบียนนะครับ กดเปิดแอป webull ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มลงทะเบียนนะครับ Sign up นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลที่จำเป็นนะครับ ตามที่ระบบให้ใส่นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ลงทะเบียนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนต่อนะครับ กดล็อกอินได้เลยนะครับ กรณีคนมีบัญชีอยู่แล้วนะครับ step ที่3นะครับ เข้าสู่ step การเปิดบัญชีนะครับ ก็จะมีการเปิดบัญชีนะครับ มีการฝากเงินแล้วก็สามารถเริ่มเทรดได้นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เรากดตรงที่ Open Account นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็กด Open Account นะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้กรอกข้อมูลบัญชี กรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อเปิดบัญชีนะครับของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ เลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตรนะครับ มีการสแกนใบหน้านะครับ มีการ ยืนยันตัวตนโดย NDID นะครับผ่านแอปธนาคารนะครับ ก็คล้ายๆกับที่เราเปิดบัญชี Dime หรือ InnovestX เลยนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ ทุกคนลองทำตามได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ พอเรากด เปิดบัญชีอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เขาเนี่ยก็จะใช้เวลา process นะครับ ประมาณ 1 วันทำการนะครับ หลังจากเราเปิดบัญชีเสร็จปุ๊บเนี่ยก็รอเมลตอบกลับนะครับ ว่าเขาอนุมัติให้เราเปิดบัญชีนะครับ อย่างผมเนี่ยสมัครเย็นนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้นะครับ ประมาณกลางวันหรือเย็นๆเนี่ยเขาก็จะอนุมัติแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ ก็รอนะครับ พอเปิดบัญชีเสร็จปุ๊บนะครับ step ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการฝากเงินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใน หน้าตาของแอปพลิเคชันเว็บไซต์ละกันนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ เปิดบัญชีสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เมื่อกี้เป็นเมนูของการเปิดบัญชีนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเมนูของการเทรดแล้วนะฮะนะครับ เดี๋ยวขอสแกนใบหน้าแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่แล้วก็เขาก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เติมเงิน แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อหุ้นแบบจริงๆจังๆนะครับ ก็เลยยังไม่มีเมนูอะไรก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกเล่าเมนูต่างๆให้กับเพื่อนๆกันก่อนดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะลองลงสนามจริงนะครับ เราควรจะรู้ฟังก์ชันต่างๆก่อนนะครับ ในส่วนของ Asset เนี่ยก็จะโชว์ Portfolio ของเรานะครับ รายการซื้อขายต่างๆเนาะ Order ก็จะเป็นรายการสั่งซื้อหุ้นขายหุ้นนะครับ ก็จะโชว์ Status ในหน้านี้นะครับ ในส่วนของ Funding ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการฝากเงิน ถอนเงิน แลกเงินนะครับ เมนูแรกเนี่ยก็จะเป็นเมนูของการฝากเงินครับ ก็คือ Deposit นะฮะ สมมุติเราจะฝากเงินสัก 1,000 บาทนะครับเราก็กดไปนะครับจำนวนที่ต้องการฝากกดดันไปนะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยเติมเงินครับ หรือว่าชำระเงินเข้ามาในบัญชีนี้นะครับ โดยผ่าน QR code นั่นเองนะครับ ให้เราทำการ ดาวน์โหลดแล้วก็สแกน QR code ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปสแกนในแอปพลิเคชันของธนาคารปกตินะครับ จะเป็นการโอนเงินเข้ามาในแอปนี้นั่นเองนะครับ พอโอนเงินเข้ามาเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาโชว์ในหน้าแรกเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของการถอนเงินนะครับ ก็ เราก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอนได้ตรงนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ทุกคนอย่าลืมลิงก์กับบัญชีธนาคารนะครับ พอลิงก์กับบัญชีธนาคารให้เราใส่ข้อมูลของบัญชีธนาคารนะครับ ใส่ชื่อธนาคารนะครับ เนี่ยก็จะมีในชื่อของธนาคารขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ หน้าแรกของ Book Bank ธนาคารนะครับ ก็จะอัปโหลดตรงนี้นะครับ จะเป็น PDF หรือจะเป็นรูปภาพก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ พอใส่เสร็จทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ สมมุติเราเลือกให้ดูสักธนาคารหนึ่งนะครับ สมมติผมเอากสิกรนะอันเนี้ย Giro Code มันก็จะขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ เนี่ยแล้วก็เราก็แค่ใส่แค่เลขบัญชีเท่านั้นเองนะครับ พอใส่เลขบัญชีเสร็จปุ๊บ อัปโหลดหน้า Book Bank นะครับ กด Submit ก็เรียบร้อยนะครับ ก็แนะนำว่าให้เชื่อมบัญชีธนาคารไว้ก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นถ้าเราต้องการจะขายแล้วเนี่ยมันอาจจะขายแล้วก็ติดขัดนิดหน่อยนะครับ ให้ทุกคนมาเชื่อมบัญชีธนาคารไว้ด้วยนะครับสำหรับหลังจากที่เปิดบัญชีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทำของผมเหมือนกันนะครับ ของ currency exchange นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแลกเงินนั่นเองนะครับ ถ้าเราต้องการจะแลกเงินนะครับ สมมติเราต้องการแลก 1,000 บาทนะครับ เมื่อกี้เราเติมเข้ามา 1,000 บาทใช่ไหมฮะ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ 1,000 บาทก็จะได้นะครับประมาณ 27.50 เหรียญนั่นเองนะครับ โดยอัตราแลกเปลี่ยนณขณะนั้นนะครับ ก็จะเรียลไทม์นะครับตามแอปพลิเคชันของ webull เลยนั่นเองนะครับ พอเรามีเงินนะครับ เราก็กด Exchange Now ได้เลยนะครับ เมนูนี้ผ่านไปนะครับ เมนูถัดไปก็จะเป็น History นะฮะอันนี้ก็จะเป็นประวัติการซื้อขายหุ้นของเรานะครับ Match หรือไม่ Match ได้หุ้นมากี่หุ้นนะครับ ยังไงก็มาโชว์ในหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของ Document นะครับ ที่จะมาโชว์ Statement อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมาโชว์หน้านี้นะครับ เรากลับมาที่หน้าแรกนะครับ เราสามารถเริ่มเทรดหุ้นได้นะครับ จากหน้าแรกนะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะซื้อหุ้นนะครับ อย่าง Lam Research นะครับ ผมก็กดเข้ามาที่ Lam Research นะครับ แล้วผมก็กดที่เมนูเทรดได้เลยนะครับ อันแรกสามารถกดแบบนี้ได้นะครับ หรือวิธีที่2นะครับ กดคำว่าเทรดเล็กๆ ตรงนี้ก็ได้นะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถพิมพ์ ชื่อหุ้นที่เราต้องการซื้อได้นะครับสมมติผมเลือกตัวแรกนะครับ หุ้นอย่าง Sound How นะฮะ เนี่ยเขาก็จะโชว์มาแบบนี้นะครับทุกคน ทีนี้นะฮะ เราสามารถตั้งค่า ตรงนี้ได้นะครับ ให้มาดูที่ฟันเฟือง6 6เหลี่ยมตรงนี้นะครับ กดนะครับ เราจะให้โชว์สไตล์ไหนนะครับ สไตล์แบบคลาสสิกหรือว่าสไตล์แบบ Turbo Trader นะครับ ถ้ากด Turbo Trader เนี่ย หน้าจอมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ กราฟก็จะเล็กลงนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับ Buy นะครับ Buy MTK Sell MTK นะฮะเนี่ยก็จะมีเมนูขึ้นมาเยอะนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่ามันบดบังกราฟไปหน่อยนะฮะผมก็จะชอบแบบนี้นะครับ แบบคลาสสิกนะฮะ นะครับคลาสสิกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะปุ่มเล็กๆนะฮะเดี๋ยวเรามาตั้งค่าต่อนะครับ ในส่วนของ Bid Ask นะครับ เราอยากให้โชว์ไหม ถ้าอยากให้โชว์ก็ติ๊กนะครับ ถ้าไม่อยากให้โชว์ก็ปิดไปนะครับ Display Chart ถ้าไม่อยากดูกราฟนะครับก็ปิดไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ Default Order Type นะฮะ Default เขาจะมาเป็นแบบ Limit นะครับ Limit นี่คือซื้อหุ้นแบบเต็มหุ้นได้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราติ๊ก Market เนี่ยเราจะซื้อเศษหุ้นได้นะครับ นะแล้วก็ติ๊กถูกไปนะครับ ในส่วนของ Default Time in Force นะครับ เราจะให้มันจบรายการซื้อขายภายในวัน ถ้าไม่ match ก็คือยกเลิก หรือเราจะให้เป็นแบบ good till cancel นะครับ จนกว่าราคาที่เราตั้งไว้มันจะ match นะครับ มันถึงจะยกเลิกหรือว่าจะ complete รายการนั้นนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ และในส่วนเมนูถัดไปนะครับ default trading hour นะครับ ตัวนี้มันจะมี 2 ฟังก์ชันให้เลือกนะครับ ระหว่าง only regular hour นะครับ อันนี้ก็คือซื้อเฉพาะเวลาเปิดตลาดนะครับ กับอีกหนึ่งเมนูนะครับ included extended นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการซื้อขาย pre market แล้วก็ post market ได้ด้วยนะครับ เราสามารถส่งคำสั่งซื้อก่อนตลาดเปิดได้นะครับ แล้วก็ส่งคำสั่งซื้อหลังตลาดปิดได้ เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็สะดวกนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน webull ที่สามารถทำได้นะครับ นอกเหนือจากโบรกเกอร์อื่นๆ ที่อาจจะยังทำไม่ได้นะครับ แล้วก็เมนูอื่นๆนะถ้าเราไม่อยากได้เราก็ติ๊กปิดไปได้นะครับ นะในส่วนของการตั้งค่าก็มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Indicator นะฮะเราอยากจะใส่ Indicator เยอะแค่ไหนนะครับ เราใส่ได้นะ เราติ๊กไปได้หมดเลยนะครับ แต่ในหน้านี้นะครับ จะจำกัด Indicator นะครับ จะใส่ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะเราก็อันไหนไม่เอาเราก็ออกไปนะครับ นี่นะฮะก็ชอบอันไหนนะครับ ก็ตั้งค่าแล้วก็เพิ่ม Indicator ได้นะครับ มันจะมี Indicator เยอะมากนะครับ ในส่วนของหน้านี้นะ แล้วก็มีคำสั่งนะครับ ซื้อหรือขายนะครับ ก็ให้ดูสัญลักษณ์แล้วกันนะครับ สีเขียวสีแดงนะครับ Order Type นะครับ คล้ายๆที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะครับ เนี่ยถ้าเป็น Limit นะครับเขาก็จะบอกว่า เขาจะมีคำอธิบายอยู่ตั้งด้านใต้นะครับ Buy security นะครับ at fixed price or lower นะครับ ก็คือซื้อหุ้นโดยการ fix ปริมาณหรือราคานะครับ Market เนี่ย Market นะครับ ก็จะ buy security at market price นะครับ ก็คือซื้อราคาตลาดณขณะนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่เศษหุ้นให้เพื่อนๆดูนะครับ สมมติผมดูหุ้นตัวนี้นะครับ หุ้นที่มีชื่อว่าหุ้นมิลลินะครับอ่ะมิลลินะครับ สมมุติผมจะซื้อหุ้น 0.5 หุ้นนะครับ เราก็กดไปนะเขาก็จะโชว์ราคาข้างล่างนะครับ คือราคาเป็นเหรียญที่เราจะต้องจ่ายนะครับ แล้วก็เราจะต้องมีเงินเพียงพอในบัญชีนะครับ เพื่อซื้อหุ้นเหล่านี้นะครับ แล้วก็จะโชว์ค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะครับ ซึ่งหากใครเปิดบัญชีใหม่เนี่ยค่าคอมมิชชั่นนะครับ จะ เป็นค่าคอมมิชชั่นที่ลด 50% นะครับ ภายในระยะเวลาถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ 180 วันนะครับ หากจำผิดนะครับเพื่อนๆสามารถแก้ให้ได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นลดไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น cash balance นะครับ ก็คือเงินในบัญชีที่เรามีนะครับ เราสามารถ ดูเปรียบเทียบได้นะครับ ข้างล่างควรจะมีมากกว่าจำนวนหุ้นที่เราจะต้องซื้อนะครับ ก็จะสามารถซื้อหุ้นนั้นได้นั่นเองนะครับ พอเราตรวจสอบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ให้เรากด buy ได้เลยนะครับ เขาก็จะโชว์ข้อมูลอีกนิดนึงนะครับ เรามั่นใจจะซื้อแล้วนะครับ ให้เรากด confirm ได้เลยนะครับ แต่ Webull เนี่ยมีข้อจำกัดอีกนิดนึงครับ ในส่วนของเศษหุ้นถ้าเราซื้อนะครับ และราคาเนี่ยต่ำกว่า 5 เหรียญนะครับ จะไม่สามารถส่ง คำสั่งซื้อได้นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นข้อจำกัดนะครับ ซื้อต่ำกว่า 5 เหรียญไม่ได้นะครับ มีขั้นต่ำในการซื้อเศษหุ้นก็คือ 5 เหรียญขึ้นไปนั่นเองนะครับสำหรับ Webull Indicator การตั้งราคาอะไรเหล่านั้นทำยังไงนะครับก่อนอื่นเรามาดูกันที่ สมมติผมจะดู ตรงนี้แล้วกันนะครับ Nvidia นะฮะNvidia นะครับเนี่ยโชว์แนวรับที่ผมใส่ไว้พอดีเลยนะครับเนี่ย นะถ้าผมอยากจะใส่ Indicator นะเพื่อนๆมาคลิกที่ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Indicator นะฮะ จริงๆเขามีอีกหลากหลายเมนูเลยนะเพื่อนๆลองดูตามกันไปได้นะครับ อันแรกเป็น Indicator นะครับ อันที่ 2 หากเราอยากจะวาดอยากจะตีกราฟตีเส้นนะครับได้นะครับ อันที่ 3 เป็น Chart Layer นะ อันที่ 4 เป็น Indicator Signal นะครับ อันที่ 5 เราสามารถ compare หุ้น 2 ตัวได้นะภายในกราฟกราฟเดียวนะครับ อันที่ 6 ก็จะเป็นการ compare กราฟ 2 กราฟนะครับ อันที่ 7 repair อันที่ 8 เป็น setting นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ ดู indicator ให้ก่อนนะครับ ในส่วนของ indicator เนี่ยเขาจะ default มาประมาณนี้นะครับ แต่หากเราอยากได้เพิ่มเติมนะครับ ให้เรากดที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ และก็จะมี indicator เนี่ยให้เราเลือกอีกเยอะมากเลยนะครับ และหากเราอยากได้อันไหนนะครับ ให้เราไปกดที่รูปดาวนะครับ เขาก็จะไปโชว์ในหน้าหลักนะครับ นี่นะฮะ ก็จะแบ่งหมวดหมู่ให้นะครับเนี่ย support resistance indicator นะครับ trend indicator นะเนี่ยเพื่อนๆ มันเยอะจริง ๆ นะครับอ่ะเดี๋ยวดูหน่อยนะครับ เขามาโชว์ในหน้าหลักหรือยังนะครับ นี่นะฮะ volume profile มาโชว์แล้วนะฮะอ่ะสมมุติผมอยากได้นะ ผมกดนะครับ เนี่ยเขาก็จะมาขึ้นด้านล่างนะฮะ ก็จะเห็น volume นะครับว่าซื้อขายตอนนี้เป็นยังไงนะฮะ อ่ะส่วนตัวที่ผมโชว์ในตอนนี้นะครับ ก็จะมี volume นะครับ VOL นะครับ มี RSI นะครับ มี MACD นั่นเองนะครับในส่วนของ NVIDIA ตอนนี้เนาะไหนๆก็ดูแล้วนะครับ NVIDIA เนี่ย MACD เนี่ยเหมือนจะเป็นขาลงนะครับ เป็นเทรนลงนะครับ รอให้ MACD เนี่ยตัดขึ้นก่อนนะครับ ถึงจะเป็นขาขึ้นนะอันนี้ผมก็จะดูสัญญาณคร่าวๆนะครับ แล้วก็ RSI นะครับ ตอนนี้การซื้อขายอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ประมาณ 50%นะครับ หากช่วงไหนมีการขายมากเกินไปนะครับ มันก็จะลงมาแตะ 30 ถูกไหมฮะ หรือต่ำกว่า 30 นะครับ หากช่วงไหนมีการซื้อเยอะเกินไปนะครับ เสี่ยงที่จะเป็นขาลงมันก็จะขึ้นทะลุ 70 ขึ้นไปนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็จะโชว์ให้ทุกคนดูประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ volume เนี่ยก็จะเอาไว้ดูนะครับว่า ช่วงนี้เนี่ยเขากำลังซื้อหรือขายหุ้นตัวนี้กันอยู่นะครับ เพื่อเอาไว้ประกอบการตัดสินใจนั่นเองนะครับอ่ะหลังจากที่เราเนี่ยทราบหน้าตาฟังก์ชันของแอปพลิเคชันนี้แล้วนะครับมีแนวนอนให้ดูด้วยนะครับ ถ้าอยากดูกราฟแบบเต็มๆนะครับ ให้มากดเมื่อกี้นะฮะเนี่ยอยากดูแนวตั้งแนวนอนนะครับ ได้หมดเนี่ยเราจะพลิกเป็นแนวนอนก็ได้นะครับเนี่ยพอเป็นแนวนอนก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ pattern นะถ้าเราจะออกเราก็กดออกนะครับ ก็จะกลับมาเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมนะฮะทีนี้ในส่วนของการตั้งการแจ้งเตือนด้านราคานะครับว่าหากหุ้นเนี่ยลงมาจนถึงราคานี้เนี่ยแล้วเราอยากเข้าซื้อนะครับให้เราไปตั้งราคาไว้ได้นะครับ ทุกคนเห็นรูปกระดิ่งตรงนี้ไหมครับเนี่ยนะครับรูปกระดิ่งนะครับคลิกที่รูปกระดิ่งได้เลยนะครับ และเราเนี่ยสามารถตั้งราคาได้นะครับ โดยจะมีฟังก์ชันของการตั้งราคานะครับ price above ก็คือถ้าราคาเหนือที่ราคานี้เนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับ หรือราคาต่ำกว่าราคาที่เราอยากได้นะเราก็ตั้งได้นะครับ ราคาเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ตั้งได้ ราคาลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ตั้งได้นะครับเนี่ยก็จะสมมุติว่าเราอยากจะได้NVIDIA ถ้า NVIDIA ลงมาถึง 118 นะฮะผมก็ใส่ไว้ NVIDIA ลงมาถึง 110 ลงมาถึง 90ผมก็ใส่ไว้นะครับเนี่ยแล้วก็เขาก็จะไปโชว์เป็นเส้นเมื่อกี้นะครับในหน้าหลักนะนอกจากนั้นก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆด้วยนะครับเนี่ยทุกคนลองมาเล่นกันได้นะครับ ถ้าหุ้นตัวนั้นเนี่ยลงมาแตะ 52 week low ก็ติ๊กได้นะครับ หรือขึ้นไปทำ 52 week high นะครับ ก็ติ๊กได้นะผมติ๊กนะครับทำ 52 week high หรือทำ 52 week low ผมติ๊กนะครับ แจ้งเตือนบ่อยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ เราสามารถให้เขาแจ้งเตือนได้นะครับ วันละครั้งนะครับ หรือให้แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการเทรดนะ หรือทุกๆสัปดาห์หรือทุกๆเดือนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเขาก็จะแจ้งเตือนครับว่าเวลาก่อนเปิดตลาดหรือหลังปิดตลาดเนี่ยอยากให้แจ้งเตือนไหมนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ล่วงหน้านะว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยก่อนเปิดตลาดร่วงหนักมากนะครับ เราก็ติ๊กตรงนี้นะครับเขาก็จะแจ้งเตือนมาให้เรารู้นะครับ หรือหุ้นตัวนั้นเนี่ยก่อนเปิดตลาดพุ่งไปไกลมากนะครับมันก็ติ๊กไว้นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้รู้ทันข่าวสารนั่นเองนะครับ และให้เขาแจ้งเตือนบ่อยแค่ไหนนะครับ ก็ ก็เซตได้เหมือนกันนะครับ ผมว่าละเอียดมากเลยนะครับ ค่อนข้างดีนะฮะสำหรับฟังก์ชันการแจ้งเตือนนะครับ นี่นะฮะ ถ้าเราต้องการเซฟนะครับก็กดเซฟไปนะครับอ่ะนะฮะก็จะโชว์หน้าจอขึ้นมาประมาณนี้นะครับนะเรามาดูการตั้งค่ากันหน่อยดีกว่านะครับอ่ะนะครับ หลายคนสงสัยว่าเวลา ซื้อหุ้นแล้วนะครับ ได้รับปันผลหรือมีข้อมูลการแจ้งเตือนอะไรเนี่ย มันจะไปโชว์ตรงไหนนะครับ ก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ ในแถบของ Message นะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับที่เป็น Message แจ้งเตือนเรานะครับ ถ้าเป็น Price Alert นะครับ หรือว่าการแจ้งเตือนราคานะครับ ก็จะมาโชว์ทั้งหมดตรงนี้นะครับ เนี่ยอย่างผมใส่ไว้นะครับ ก็จะมาแจ้งเตือนนะครับ หุ้นตัวนั้นบวกเท่านี้ หุ้นตัวนี้ลบเท่านั้นนะครับ เนี่ยอย่าง UPS ลบไป 7%เมื่อวานนะครับ เนี่ยผมก็จะเห็นละว่า UPS ลบไป 7%อ่ะผมกดเข้าไปดูหน่อยนะฮะUPS ลบออกมานะครับ เนี่ยใกล้จะถึงแนวรับที่ผมเซตไว้แล้วนะฮะ ก็จะโชว์แบบนี้นะครับ มันก็สะดวกดีเหมือนกันครับอ่ะกดกลับมานะครับ หรือ CrowdStrike นะครับ วันนี้เนี่ยก่อนเปิดตลาดเนี่ยบวกขึ้นมา 0.76%อ่ะผมกดเข้าไปดู CrowdStrike หน่อยนะครับ เนี่ย CrowdStrike ผมเซตไม้ไว้ประมาณโอ้โหถี่มากเลยนะครับ ทะลุมาทุกไม้ที่ผมเซตไว้นะครับ แล้วก็เนี่ยมาจนถึงไม้นี้เนี่ยถึงจุดที่น่าพิจารณาเข้าลงทุนแล้วนะครับ แต่ดูจากปัจจัยพื้นฐานประกอบด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าลงมาถึงแนวรับปุ๊บจะเข้าเลยนะฮะผมก็ต้องดูข่าวดูบทวิเคราะห์อะไรต่างๆ เหล่านั้นเทียบด้วยนะครับ นี่นะครับแต่ถ้าเรามาดู indicator จะเห็นว่า indicator เนี่ย ปักหัวลงทุกๆอันเลยนะฮะเนี่ยอย่าง MACD ก็เป็นขาลงนะครับ อย่าง RSI ก็ลงมาต่ำกว่า 30 นะครับ อันนี้ขายมากเกินไปนะครับ แล้วก็ Volume Profile เนี่ยจะเห็นว่าแท่งสีแดงเนี่ยสูงมากๆนะครับ มีแรงช้อนซื้อเหมือนกันนะครับ แต่ก็ว่า แรงขายเนี่ยมีมากกว่านะครับ แท่งสีแดงสูงกว่านั่นเองนะครับ เนี่ยก็ให้เราประกอบการพิจารณานะครับ ผมว่าครบครันมากๆนะครับสำหรับแอปของ webull นะครับ และที่สำคัญไม่ค่อยค้างเลยนะฮะ และการจ่ายปันผลการประกาศ Earning ก็จะโชว์แท็บที่ 2 นะครับ นี่นะครับ Earning Report นะครับ ตัวไหนประกาศ Earning บ้างนะครับ ตัวที่เรา watchlist ไว้นะฮะ ตัวไหนประกาศจ่ายปันผลใน rate เท่าไหร่นะครับ ก็จะโชว์ตรงนี้หมดเลยนะครับอ่ะสมมติ CVS ประกาศจ่ายปันผลเท่านี้นะครับ ผมคลิกเข้าไปดูหน่อยครับ นี่ก็จะ กลับเข้ามาที่การเทรดนะฮะ แล้วก็ถ้าเราได้ปันผลเนี่ยก็จะแจ้งเตือน ในแถบของ Message ตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของการตั้งค่านะฮะการตั้งค่านะครับ Account แล้วก็ Security นะฮะ ก็จะทั่วไปเลยนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันความปลอดภัยเนาะ Pattern Lock อะไรต่างๆเนาะทุกคนไปเล่นได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Chart Setting นะครับ ก็มีการ Setting เยอะแยะมากมายนะครับ ทุกคนเข้ามาเล่นตรงนี้ได้นะครับ ธีมนะครับ ใครชอบธีมสีดำนะครับ มีให้นะครับ มีทั้งธีมแบบ black นะครับธีมแบบ dark นะครับ หรือธีมแบบสีขาวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่า เนี่ยนะครับ เปลี่ยนได้แบบทันทีเลยนะครับ แต่ผมชอบ dark มากนะครับ ชอบแบบ black นะ มันสบายตาดีนะครับ ตอนกลางคืน Navigation Setting นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ หากเราไม่ชอบ เราอยากเอาอะไรมาไว้ข้างหน้าข้างหลังนะ เปลี่ยนได้หมดเลยนะฮะ ฟังก์ชันเยอะแยะไปหมดนะครับเนี่ย ก็ผมว่าข้อมูลที่สำคัญสำหรับการเทรดของ webull เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเติมเงิน แล้วก็ลองกดคำสั่งซื้อให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าผมจะเติมตังค์นะครับ ผมเข้ามาที่ Funding นะครับ Deposit นะฮะอ่ะลองดูสัก 1,000 นะครับ done ไปนะฮะ Download and Scan นี่นะครับ เงินก็จะเข้ามาในบัญชีของเราแล้วนะครับ ทุกคน เมื่อกี้ผมเติมเข้ามา 1,000 นะครับ ก็จะโชว์ตรงนี้นะครับ 27.50 เหรียญนะครับ ก็จะเข้ามาแล้วนะครับ โดยอันแรกนะครับก็จะเป็นเงิน total นะครับ ที่เป็นสกุลเงินเหรียญนะครับ สกุลเงิน USD โชว์ตรงนี้นะครับ และในด้านขวามือก็จะเป็น TH บาทนะครับจำนวนบาทอยู่ตรงนี้นะครับ นี้เนี่ยให้เรานะครับ ลองกดซื้อหน่อยนะครับอ่ะสมมติผมจะซื้อหุ้นนะฮะอ๋อนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันของ webull นะครับ เรากดค้างตรงนี้ได้นะครับ เขาก็จะมีฟังก์ชันของคำสั่งเสียงให้เราได้ใช้ด้วยนะฮะ NVIDIA นี่นะครับ เขาก็จะมาโชว์ตรงหน้ากราฟ NVIDIA ด้วย เออ เจ๋งดีเหมือนกันนะฮะทุกคน อ่ะ สมมติอยากเล่นนะฮะ Taiwan Semiconductor เอ้ย ขนาดสำเนียงไทยขนาดนี้นะครับ ก็ยังโผล่มาได้นะ โอ้ เท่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 นะครับ ผมจะลองช้อนหุ้นอย่าง Starbucks นะครับ ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าจะลอง Starbucks นี่แหละนะ เพราะว่าดูจากโมเมนตัมอะไรต่างๆ แล้วเนี่ย Starbucks เหมือนจะโอเคนะฮะ MACD ตัดขึ้นนะครับ RSI อยู่ในระดับกลางๆนะฮะ แล้วก็ Pre-market เหมือนจะบวกด้วยนะฮะ อ่ะ ลองดูนะครับ เราจะกดซื้อนะ ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 27 เหรียญใช่ไหมทุกคนนะครับ อ่ะ ผมจะลองกดซื้อประมาณ 0.5 หุ้น 38 เหรียญนะฮะ ไม่พอนะ ตังค์ไม่พอนะ ลดลงมาเหลือ 0.4 เหรียญ 0.4 หุ้นนะครับ 30 เหรียญก็ยังไม่พอนะฮะ 0.3 อ่ะ ได้ 0.3 หุ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะฮะ กดเอาเป็นราคาแบบไหนดีนะฮะ ราคาตลาด limit บวก take profit stop loss อ่ะ เอาราคาเป็นตลาดแล้วกันนะ เปิดตลาดมาเท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้นนะฮะ ลองดูนะครับทุกคนกด buy ไปนะฮะ ก็จะขึ้นข้อมูลแบบนี้นะฮะ ราคาเกิน 5 เหรียญครับ กด confirm ไปนะฮะ You cannot place fractional share order at this moment. Fractional share trading is only available อ๋อ การจะซื้อเศษหุ้นนะครับ ต้องในช่วงเวลาของการเปิดตลาดนะ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะครับ เพราะว่าเพิ่งใช้เหมือนกันนะ ขออภัยนะเพื่อนๆ ก็เวลาเราจะซื้อเศษหุ้นเนาะ มันก็ต้องเปิดตลาดก่อนนะครับ ถึงจะซื้อได้ แต่ถ้าเป็นเต็มหุ้นนะ น่าจะส่งคำสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะก็จะเปิดตลาดในช่วง 9:30 ของบ้านเขานะครับถึงตี 4นะฮะอ่ะนะก็เราซื้อไม่ได้นะครับแต่คิดว่าทุกคนก็น่าจะพอเห็นไอเดียแล้วแหละว่า แอปพลิเคชัน webull เนี่ยใช้งานยังไงบ้างนะครับอ่ะนะครับขอกลับมาที่หน้าหลักกันก่อนนะฮะแล้วก็เราก็มาสรุปกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน webull นะครับส่วนตัวผมมองว่าเหมาะสำหรับคนที่ เป็นคนที่ชอบดูกราฟนะฮะเป็นคนที่ชอบตั้งราคานะครับมีหุ้นในดวงใจเยอะนะฮะแล้วก็ ไม่ชอบข้อจำกัดในเรื่องของ watchlist นะ webull เนี่ย watchlist ได้เยอะมากนะเพื่อนๆลองดู watchlist ผมนะโอ้โห เป็นร้อยอ่ะเนี่ยผม watchlist ไว้นะฮะแล้วก็ทุกตัวเนี่ยผมตั้งราคาไว้นะครับเฉพาะหุ้นที่ผมสนใจนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยหุ้นไหนขึ้นหุ้นไหนลงเนี่ยผมก็จะรู้นะครับได้อย่างแบบรวดเร็วนะครับและที่สำคัญ webull เนี่ยเป็นแอปที่เสถียรนะครับเดี๋ยวผมลองใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับและถ้า ได้ประสบการณ์ยังไงนะครับอาจจะทำอีกคลิปนึงมาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบนะครับในส่วนใครอยากจะลองมาใช้นะครับก็สามารถโหลดใช้ได้นะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ผมได้มีการอธิบายไว้นะครับตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนนี้ได้เลยนะครับ และ ก่อนจากกันไปนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้หน่อยนะครับฝากเฟซ Facebook แล้วก็สมาชิกช่องด้วยนะครับใครยังไม่ได้ไปติดตามกันติดตามกันได้ทั้ง2ช่องทางนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ